สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ก็เป็น มื้องานสีดำนะครับของ คุณแม่สันนะครับ ซึ่งก็เป็นแม่เฒ่าของ อบตกีนะครับของหมู่11นะครับน่าน ดอนน้ำม่องบ้านเฮานะครับผมนะครับ เพิ่นก็เป็นนะครับเจ้าภาพนะครับเป็น บุตรเขยนะครับของ คุณแม่สันนะครับ ของอบตกีอบตกีเฮานะครับ เป็นรองประธานสภานะครับของอบต นาตาลนะครับ ยกมืออันสวัสดีนะครับ สวัสดีครับนะครับ ซึ่งก็เป็นงานสีดำนะครับของ คุณเมสันนะครับของ รอง ประธานสภานะครับของอบตนาตาลนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาร่วมงานนะครับผมก็เป็นลูกหลานกับมาไทยเพื่อนนะครับ ผมนี่ก็เป็น บรรยากาศในงานนะครับผมนะครับ เดี๋ยว
รูปข้างนี้บอก ได้ บอกว่าเอาอย่างนี้เลยก็ได้
เนี่ยนะเขาไปอย่างนี้
เดี๋ยวฟังนู่นครับ
เอาไว้ไกลๆก็ได้ตรงนี้
เท่านั้นลูกเท่านั้นละ หมอนไม่ว่างไว้คือเก่าหมอนขันหาว่างคือเก่าหมอน
ขยับไปอีก
โอเคนะจะโอเคอยู่นะ
เออเบนเอามาใส่ในนี้วางเสาเนี่ยเอาวางเสา เอาตัวนั้นมาวาง เพราะว่าเวลา เอามาใส่ตัวนี้
ก็จะทายให้ สั้นๆนะครับก็ขอแสดงความ เสียใจนะครับกับ คุณ อบต.กีนะครับคุณ สุพลนะครับโสมเกตลินนะครับผมนะครับ งาน บรรยากาศภายในงานนะครับเป็น ช่วงค่ำๆนะครับ ซึ่งคนก็ยังบ่ทันมาหลายนะครับแขกเรือก็ยัง มาบ่ทันหลายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ คลิปนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับเพื่ออัปเดตนะครับงาน บรรยากาศภายในงานนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับเขามา ติดตาม โอ้
ท้ายนะไม่ยักเพื่อนอ่ะนอนคุย
โอ้ย โอ้ยสั่นบ่ ขออนุญาตเด้อครับ ขณะนี้ก็เป็น มือเตรียมงานนะครับฌาปนกิจศพของ คุณแม่สันนะครับผม
พลาดดอกมันบ่มีสีเขียวซื้อดอก
คุณแม่สั้นนะครับของ
เฮ้ยกูก็งวยลงมา
แม่ของแม่เฒ่าไม่รู้ว่าแม่ยายของ อบต.กีนะครับ ของบ้านดอนน้ำหม่องนะครับ ตอนนี้กลับมาเตรียมงานนะครับ มาทำความสะอาดนะครับตกแต่ง นะครับบริเวณ ประรำพิธีนะครับของ แม่เฒ่าของคุณ สุพลนะครับโสมเกตลินนะครับผม นี่คือ คณะกรรมการนะครับที่มาเตรียมงานนะครับผมนะครับ <laughs> ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับให้ สมาชิกนะครับ ทุกท่านนะครับได้ ติดตามรับชมนะครับเบิ่งกันนะครับผม จุดนี้ก็คือ ป่าช้านะครับ ของบ้านดอนนาม่องนะครับหมู่10ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นะครับซึ่งก็เป็นเมรุแบบโบราณนะครับผม ครับ ตัดหญ้าถางต้นไม้ นะครับที่ขึ้นรกร้างนะครับ อะไรที่มัน รกร้างว่างเปล่าแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับผมนะเพื่อเตรียมงานนะครับผม ทำความสะอาด บริเวณงานนะครับที่จะ
ข้าวหาน้ำไก่เขาไก่เขากาเขาห่มของมัน
จัด พิธี
หยุดอยู่ในอีก
ฌาปนกิจศพ คุณแม่
เป็นไงสิ
แล้วคุณแม่ซื้อยังก็ซื้อเราซื้อจริง
นางเข็มพาน
นางเข็
เข็มพร
เข็มพานเอียงกับนามสกุลเรา
มพร โสมเกตลินนะครับถือว่า
ว้าวสมเกียรติพี่บ้าสมพ่อ
นามสกุลเดิม
บุตรเพชร
นามสกุลบุญญาแพ้นะครับ
นามสกุลเดิมละหันกนันดอนสยาอุสา
นางเข็มพร ชัยโอชะนะครับผม
กระทั่งอีพอมึงอะไรมึงฮะ
โอ้ยครับมาหามึงเนี่ย โอ้ยเนาะ เนื้อผม ลงเรื่องขออภัยเห็นไหมครับเนี่ย ซึ่งผมก็ มาถ่ายทำนะครับบรรยากาศการเตรียมงานนะครับผม ของคุณแม่ยายหรือว่า อาของผมนะคุณอานะครับผมคุณอาเข็มพร บุตรดาแพนนะครับซึ่งนามสกุลเดิมกับ ชัยโอชะนะครับผมนะครับ ก็ ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ซึ่งผมก็จะอัปเดตนะครับ คลิปไว้ เท่านี้นะครับเดี๋ยวมียังก็จะเพิ่มเติมภายหลังนะครับผมนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่อง YouTube นะครับผมของ พ่อเยกินะครับพ่อเยกิ ประธานนี่นี่คือประธานนะครับผมเนี่ยประธานนี่คือตัวปลอมนะครับเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนะครับเนี่ย ตัวจริงนี่ยังมาไม่ได้ตัวปลอมมาสวมรอยก่อนนะครับเนี่ยตัวปลอมนี่หลอกกว่าตัวจริงนะครับเนี่ย
ประธานขี้เมาประธานขี้เมา
ประธานขี้เมาเลยครับเนี่ยโอ้โหคนไทยก็ยังขี้เมานะครับเนี่ย นี่คือ เจ้าภาพเจ้าของงานนะครับนี่คือตัวจริงนะครับผมเนี่ยสวัสดีครับผม นี่คือ ประธานจัดงานนะครับ แล้วก็เป็น ทั้งประธาน รองประธานนะครับ สภา องค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลนะครับ แล้วก็เป็น บุตรเขยนะครับของคุณแม่ เข็มพรนะครับ บุตรดาแพนหรือนามสกุลเดิมก็ ชัยโอชะนะครับผมนะครับ ซึ่งก็ ท่านได้ก็ได้มาดูแลงานนะครับ ให้เป็นไปตามความเรียบร้อยนะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
ใส่ละแจกันดอกไม้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม
มา ประธานนั้นคือผมไปแจกันดอกไม้ เราที่มัน
ไว้เท่านี้นะครับผมนะครับ สวัสดีครับ